เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่น2
สวัสดีครับนะเอ๊ะและน้องโอจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์ สัปดาห์นี้น้องโอจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ
นายเอครับ โอ๊ะได้ยินเสียงเหมือนลูกแก้วกลิ้งอยู่บนฝ้าเพดาน ต้องเป็นผีแน่ๆเลยครับ
ใจเย็นก่อนน้องโอเสียงที่เราได้ยินไม่ได้เกิดจากสิ่งลี้ลับหรอกครับแต่เป็นโครงสร้างอาคารอย่างเหล็กไม้หรือคอนกรีตที่กำลังยืดหดตัวจนเกิดเสียงดังขึ้นมาครับ
ทำไมโครงสร้างอาคารถึงมีเสียงล่ะครับ
เพราะภายในวัตถุของแข็งของโครงสร้างนั้นๆประกอบไปด้วยอะตอมจำนวนมากยึดติดกันเป็นโครงสร้างแน่นหนาเมื่อได้รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์ความร้อนที่สะสมจะกระตุ้นให้อะตอมภายในเกิดการยืดออกจากกันทำให้วัตถุเกิดการขยายตัวส่วนในตอนกลางคืนวัตถุจะเริ่มคลายความร้อนและหดตัวคืนรูปเดิมช่วงหดตัวนี่แหละครับที่ทำให้เกิดเสียงสะท้อนไปมาในตัวอาคารกลายเป็นเสียงแปลกๆที่น้องโอได้ยินนั่นเองแหละครับ
อย่างนี้บ้านโอจะเป็นอะไรไหมครับ
เสียงที่ได้ยินถือว่าเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับไม่มีผลต่อความแข็งแรงของตัวอาคารหรืออันตรายใดๆแต่ถ้าพบว่าเสียงมีความดังผิดปกติและมีรอยร้าวหรือความเสียหายเราควรเรียกช่างมาตรวจสอบจะดีกว่านะครับ
อย่างนี้โอ๊ะค่อยสบายใจหน่อยครับ
ติดตามเอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast The Cube Podcast ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงครับ
เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่น2